ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วาจะพาเพื่อนๆมารีวิวกันแดดกันค่ะทุกคนวาเพิ่งลงสกินแคร์เสร็จนะแล้วก็จะตามด้วยกันแดดนะคะ ก็เลยกะว่าจะมาลงกันแดดให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ตัวนี้วาเพิ่งไปเจอมาในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แพ็คกงแพ็กเกจคือน่าใช้มากนะทุกคน ก็เลยหยิบมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ Biore Aqua Rich Watery Gel Botanic Peony นะคะ ตัวนี้เขา เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ถึงสี่บวกเลยนะ แล้วดูความซองดิทุกคน มีความเป็นสี metallic ชมพูชมพูแบบนี้เลยนะคะ มีดอกมงดอกไม้หน้าซองคือสวยมากนะ ตัวนี้มีฝาหมุนมาเรียบร้อยเลยนะคะ ว่าได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะ ตัวนี้เขามาในปริมาณ เจ็ดมิลลิลิตร ตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดบำรุงสูตรน้ำเนื้อเจลที่เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น ที่ช่วยในการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วตัวนี้เขายังบอกว่ามีอนุภาคเล็กระดับไมโครนะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ แล้วตัวนี้เขายังเป็นสูตรน้ำนะคะ ที่มีสารให้ความชุ่มชื้นทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะ ตัวนี้เขายังเป็นเนื้อเจลบางเบานะคะ เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เป็นคราบ ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย มาลองดูเนื้อกันแดดกันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อเจลนะคะ แต่พอทาไปตอนแรกจะมีความแบบแตกตัวเป็นน้ำนิดนึงนะทุกคน แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ มีความหวานหวานละมุนละมุนนิดนึงนะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่น Botanic Peony นะคะ ก็หอมดีนะคะทุกคน เดี๋ยวทีนี้ว่าจะมาลองลงข้างหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะ เดี๋ยวว่าจะลงเป็นข้างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ วิธีใช้ตัวนี้ก็คือเขาเป็นกันแดดใช่ไหมเราก็จะลงในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ ตอนคืนไม่ต้องใช้นะคะทุกคน แล้วว่าก็จะลงไปแบบนี้เลยนะคะ จริงๆว่าใช้ตัวนี้ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะ รู้สึกว่าโอเคนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันเนี่ยแหละ ตอนแรกที่ทาไปก็คือจะมีความเหมือนแบบเป็นน้ำๆนิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะค่อยๆเซตแล้วก็ซึมเข้าผิวนะ พอซึมเข้าผิวแล้วจะมีความแบบหนืดหนืดนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าเกลี่ยดีๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะมีความแบบแอบเคลือบเคลือบผิวนิดนึงด้วยนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาเป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทาเห็นไหมว่าเขาไม่ได้ช่วยในการปรับสีผิวอะไรนะคะ เดี๋ยวว่าจะขอทาอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราเราค่อยมาสรุปกันนะคะ ทุกคนนี่ฟาดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ว่าชอบตอนแรกที่เขาแตกตัวเป็นน้ำอ่ะ มันจะมีความแบบทาง่ายมากๆ แล้วก็เกลี่ยดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็ทาวน วนๆแบบนี้ไปเลยนะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ผิวที่ทาทางหน้าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจะมีความแบบช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้นมานิดนึงนะทุกคนแต่ไม่ได้ปรับสีผิวอะไรนะคะผิวตอนแรกมันจะดูแบบเออเห็นพวกความไม่สม่ำเสมอของเรานิดนึงนะแต่พอทาไปแล้วผิวมันดูแบบสม่ำเสมอขึ้นนะคะก็แปลกเหมือนกันนะทุกคนคือเขาไม่ได้ปรับสีผิวนะแต่พอทาไปแล้วผิวก็ดูเรียบเนียนขึ้นมาเลยนะคะแล้วพอกันแดดเซ็ตตัวดีแล้วเขาก็จะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะแรกๆอาจจะมีความรู้สึกว่าหนึบหนึบผิวนิดนึงนะเพื่อนๆต้องรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะที่สำคัญคือตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะว่าใช้ตัวนี้แล้วก็ไปเดินตลาดตอนบ่ายๆเลยนะทุกคนเหงื่อคือไหลเยอะมากนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้ไหลไม่ได้เยิ้มไม่ได้เป็นคราบไม่ได้ทำให้หน้าเราเละนะคะค่อนข้างจะติดทนเลยทีเดียวนะคะแล้วว่าใช้ตัวเนี้ยแล้วไปเจอแดดตอนบ่ายจังๆอะทุกคนพอกลับมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแสบหน้าหรือว่ามีความระคายเคืองผิวอะไรนะรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการกันแดดของเขาค่อนข้างดีนะรวมๆแล้วก็คือประทับใจนะคะโดยมาก บีโอเรทำกันแดดออกมาว่าไม่ค่อยผิดหวังอะทุกคนคือเนื้อของเขาก็คือดีเลยนะคะซึมง่ายซึมไวทาง่ายปกป้องผิวได้ดีนะคะแต่ที่ชอบที่สุดของตัวนี้ก็คือกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ติดทนนี่แหละทุกคนแต่ตัวนี้ว่ารู้สึกว่าน่าจะมีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนแพ้แอลกอฮอล์แพ้น้ำหอมก็หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้กันแดดที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์กันน้ำกันเหงื่อติดทนตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะใครสนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะราคาน่ารักแพ็กเกจดีงามนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่วาเชียร์ว่าต้องไปลองเลยนะคะทุกคนมันดีจริงๆแนะนำเลยค่ะทุกคนอ่ะก็มารีวิวกันประมาณนี้นะคะสั้นๆนะคะเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนๆคนอื่นใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้ตลอดตลอดไปเลยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย